สวัสดีค่ะ Topsib เบียน นครรัฐ Vatican เป็นประเทศเอกราชที่เล็กที่สุดในโลก และเป็นที่ประทับของสมเด็จพระสันตะปาปา ผู้เป็นประมุขของคริสตจักรโรมันคาทอลิก แต่เพื่อนๆรู้ไหมว่า Vatican ที่สวยงามเนี่ย ยังมีความลับต่างๆซ่อนเอาไว้เพียบ ซึ่งแน่นอนว่าขาเผือกอย่างเราก็ไม่พลาดที่จะไปแอบส่อง และเอามาเมาส์กัน อยากรู้แล้วใช่ไหม ถ้างั้นตามมาเลยค่ะ
นี่คือ TopSib Box กล่องขนมแสนอร่อยส่งตรงจากญี่ปุ่น ใน TopSib Box ขนมแต่ละอย่างมีเอกลักษณ์และอร่อย เช่นคิทแคทมะม่วง คิทแคทราสเบอร์รี่ cookie and cream หรือเบอร์เกอร์ ดี ไอ วาย ทำเอง และอื่นๆอีกมากมาย yum กินตอนดู Netflix ในออฟฟิศหรือเป็นของขวัญให้คนที่คุณรัก มันต้องมี ในแต่ละเดือนแล้วจับคู่ขนมมีเอกลักษณ์และรสชาติใหม่ๆ ใน TopSib Box ด้วย ดังนั้นสั่งซื้อกล่องของเราผ่าน ไลน์ แอด แอท topsib แอท ที โอ พี เอส ไอ บี แอท topsib ลิงก์ใต้ description
เครื่องมือสู่อดีตและอนาคต โครโนไวเซอร์ เป็นเครื่องมือลึกลับที่ถูกอ้างว่าสามารถบันทึกเหตุการณ์ในอดีตและมองเห็นอนาคต จึงได้บันทึกเหตุการณ์ตรึงกางเขนของพระเยซูคริสต์เอาไว้ เครื่องมือดังกล่าวถูกริเริ่มให้ประดิษฐ์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง โดยทีมวิจัย สิบสอง คน จากมหาวิทยาลัยคาทอลิกแห่งมิลาน หนึ่งในนั้นคือบาทหลวงเพกิโนมาเรียเออร์เนติ ซึ่งได้รับหน้าที่นี้เนื่องจากมีผู้เชื่อว่าเขาสามารถได้ยินเสียงของบาทหลวงผู้ล่วงลับไปแล้ว ยังไงก็ตามอุปกรณ์ถูกรื้อและถอนชิ้นส่วนออกหลังจากทำการทดลองไปครั้งเดียว เนื่องจากผู้ประดิษฐ์อ้างว่าสามารถดึงความคิดได้ จนอาจก่อให้เกิดอันตราย ส่วนรูปพระเยซูคริสต์ที่เผยออกไปนั้นไม่มีการยืนยันที่มาอย่างชัดเจน ในขณะเดียวกัน ผู้คนต่างก็เชื่อว่าโคโนไวเซอร์น่าจะถูกเก็บไว้ในหอจดหมายเหตุ Vatican และรอวันที่จะเอาออกมาใช้เมื่อจำเป็นค่ะ มีพิธีไล่ผี แหม ก็นึกว่าจะมีแต่ที่บ้านเราที่เชื่อเรื่องการไล่ผี ที่จริงแล้วใน Vatican เขาก็มีเหมือนกันนะแต่ไม่มีใครบอกเท่านั้น นี่ไม่ใช่เรื่องขำๆ เพราะเขาไล่ผีกันจริงจัง โดยคุณพ่อแกรเบรียลอามอส ซึ่งเป็นปรมาจารย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการไล่ผีระดับตำนาน ได้เคยทำวิธีกวาดล้างวิญญาณชั่วร้ายมาแล้วกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น ครั้ง แม้ท่านจะล่วงลับไปแล้ว แต่ทุกวันนี้ นครรัฐ Vatican ก็ยังคงมีการเชิญนักบวชปีละประมาณ สองร้อยห้าสิบ ท่านทั่วโลก เพื่อมาเข้าร่วมกิจกรรมของโรงเรียนไล่ผีที่จัดขึ้นทุกปี และจะได้รับการฝึกฝนวิธีไล่ผีอย่างถูกต้อง จะเห็นได้ว่าแม้วิทยาศาสตร์จะก้าวหน้าแต่การสร้างขวัญกำลังใจก็สำคัญ ถือเป็นงานสำคัญที่แม้แต่ท่านโป๊ปฟรานซิสก็ยังทรงเข้าร่วม อีกทั้งยังได้กล่าวว่า หากใครถูกผีสิงให้รีบหาหมอผีเพื่อไล่วิญญาณร้ายโดยด่วนด้วย เรื่องแบบนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เนอะ รูปจำลองของเอเดซ่า หรือที่รู้จักกันในนามแมนดีไลออน เป็นภาพวาดที่อ้างว่าคือพระพักตร์ของพระเยซูคริสต์ที่ถูกนำมาเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ Vatican โดยไม่มีที่มาที่ไปชัดเจน แต่ตามหลักกล่าวว่ามันถูกนำออกมาจากสุสานสไตล์บาโลก และมีการประดับไว้ในกรอบเงินที่ผลิตในปี หนึ่งพันหก หกร้อยยี่สิบสาม จากการตรวจสอบพบว่าภาพนี้ได้ถูกตกแต่งหลายครั้ง แต่มีตำนานเล่าถึงสิ่งนี้ว่า นานมาแล้วกษัตริย์แห่งเอเดซ่าได้ส่งคนไปเชิญให้พระเยซูมารักษาอาการป่วยของท่าน แม้พระเยซูจะมาด้วยตัวเองไม่ได้ แต่ก็ส่งสาวกมาพร้อมกับผ้าเช็ดหน้าที่องค์ศาสดาใช้หลังล้างหน้า ซึ่งก็เป็นที่มาของภาพพระพักตร์บนผืนผ้าที่ถูกเรียกว่ารูปจำลองของเอเดซ่า อีกทั้งยังได้รับการขนานนามว่าเป็นผ้าเช็ดหน้าศักดิ์สิทธิ์อีกด้วย หอจดหมายเหตุลับ Vatican บอกเลยว่าหอจดหมายเหตุลับ Vatican เป็นสถานที่ลึกลับและเข้าถึงยากสุดๆ ไม่ใช่ใครจะเข้าไปได้ง่ายๆนะ ว่ากันว่าถูกแยกออกจากหอสมุด Vatican ในช่วงศตวรรษที่ สิบเจ็ด และเป็นที่เก็บเอกสารของคริสตจักรคาทอลิก ซึ่งเดิมทีจดหมายอยู่ตามที่ต่างๆ และมีการเปิดเผยว่าเป็นเอกสารสำคัญระดับชาติ ไม่ว่าจะเป็นจดหมายของผู้นำประเทศและกษัตริย์หลายพระองค์ รวมไปถึงเอกสารการพิจารณาคดีของกาลิเลโอ แต่การเข้าถึงเอกสารเหล่านี้เป็นไปได้ยาก เพราะห้ามนักวิชาการมือสมัครเล่นเข้าไปอย่างเด็ดขาด จะต้องมีการยื่นเรื่องหลายขั้นตอน และผ่านทางเข้าเฉพาะที่จัดไว้เท่านั้น แต่ท่านโป๊ปฟรานซิสก็กล่าวว่าคำว่าความลับในภาษาละตินนั้นมีความหมายว่าเป็นส่วนตัว ท่านจึงเปลี่ยนชื่อสถานที่เป็นหอจดหมายเหตุ Vatican เพื่อจะบอกว่าที่จริงก็ไม่ได้มีลับลมคมในอันใดซ่อนอยู่ แต่เป็นเพราะเอกสารบางชิ้นมันเก่ามาก เลยไม่อยากให้มันเสียหายเท่านั้นเอง ดื่มได้หรือไม่ เรื่องการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ยังเป็นที่ถกเถียงกันในด้านศีลธรรมของคาทอลิกว่าตกลงแล้วจะดื่มได้ไหม ในขณะที่มีการสำรวจพบว่าประชากรในนครรัฐ Vatican มีการดื่มไวน์มากที่สุดในโลกแห่งหนึ่ง โดยดื่มไวน์เฉลี่ยมากกว่าปีละ หนึ่งร้อย ขวดต่อคนเลยทีเดียว แถมยังมีซูเปอร์มาร์เก็ตหลายแห่งที่จำหน่ายไวน์ปลอดภาษีอีกด้วย ส่วนทางด้านของนักบวชก็ได้ยินมาว่าสามารถดื่มได้บ้าง อย่างนี้แปลว่าไม่บาปใช่ไหม เรื่องนี้อาจจะยังคลุมเครือ เพราะพระสันตะปาปาฟรานซิสก็ยังไม่ได้รับอนุญาตเป็นทางการให้ดื่ม เพียงแต่ท่านตรัสเป็นนัยๆว่าไวน์เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ ยังไงก็ตาม มีเสียงกระซิบจากวงในว่าท่านฟรานซิสทรงโปรดวิสกี้เป็นอย่างมาก แต่จริงเท็จยังไง ขอไม่ confirm นะ เขาว่ากันมาแบบนี้ค่ะ กาลิเลโอเคยถูกมองเป็นคนบาป เรื่องราวสุดพีคในประวัติศาสตร์ของทางคาทอลิก คงจะหนีไม่พ้นวีรกรรมทำให้โลกพลิกของกาลิเลโอกาลิเลอี ที่นำเสนอข้อเท็จจริงผ่านกล้องโทรทัศน์ดาราศาสตร์ที่เขาสร้างขึ้น เพื่อพิสูจน์ว่าโลกเรานี้ไม่ใช่ศูนย์กลางจักรวาล แต่เรากำลังโคจรรอบดวงอาทิตย์ต่างหากล่ะ เท่านั้นแหละก็เหมือนไปขัดกับความเชื่อพระคัมภีร์ดั้งเดิม ที่บอกว่าโลกคือศูนย์กลางจักรวาล โดยมีบริวารหมุนรอบๆ กลายเป็นดราม่าที่ทำให้กาลิเลโอถูกมองเป็นคนบาป จนต้องถูกคุมขัง แต่เมื่อเวลาผ่านไปจนถึงปัจจุบันนี้ ทุกสิ่งได้รับการพิสูจน์ชัดเจนว่าคำกล่าวของกาลิเลโอนั้นเป็นเรื่องจริงทุกประการ ทำให้ทางคริสตจักรต้องออกมาแสดงการยอมรับและยกย่องเขา พร้อมกับบอกว่านี่เป็นความไม่เข้าใจที่น่าเศร้าตลอดหลายปีที่ผ่านมา เอาเป็นว่าเมื่อเข้าใจถูกแล้วก็จบดราม่าไปนะคะ เบื้องหลังธนาคาร Vatican สถาบันทางการเงินหลักของ Vatican ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง เพื่อจัดการทรัพย์สินของคริสตจักรคาทอลิก ไม่ว่าจะเป็นในด้านการบำรุงศาสนาหรือการกุศล ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจเลยว่าทุกคนจะคาดหวังมาตรฐานด้านศีลธรรมอย่างสูงสุด แต่ในความเป็นจริงในช่วง สามสิบ กว่าปีที่ผ่านมา ธนาคาร Vatican มีชื่อเสียงไปในทิศทางตรงข้าม ไม่ว่าจะเป็นการทุจริต รวมไปถึงเป็นแหล่งฟอกเงินของผู้มีอิทธิพล อีกทั้งพฤติกรรมไม่ชอบมาพากลต่างๆ จนกระทั่งสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสเข้ามารับตำแหน่งในปี สองพันสิบสาม ท่านก็พยายามตรวจสอบและปฏิรูประบบภายในหลายจุด ถึงแม้ว่าจะโดนขัดแข้งขัดขาจากผู้เสียประโยชน์ก็ตาม ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ สู้ๆนะคะ ทรงกลมซ้อนทรงกลม นี่คือประติมากรรมกลางแจ้งที่โดดเด่นบนลานพิพิธภัณฑ์ Vatican ใครผ่านไปผ่านมาจะได้เห็นสิ่งสุดแปลกแต่ลึกลับ ที่เขาเรียกกันว่าทรงกลมซ้อนทรงกลม สร้างสรรค์โดยอานันโดโพโมโดโล ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ มีลักษณะเป็นทรงกลมซ้อนกัน ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง สี่ เมตร ซึ่งภายนอกแตกออกจนเห็นชั้นใน ส่วนความหมายที่แท้จริงนั้นยังไม่แน่ชัด แต่เชื่อว่าชั้นในแสดงถึงโลกของเรา ส่วนชั้นนอกที่แตกออกแสดงถึงโลกของคริสเตียน อีกทั้งรูปแบบที่ซับซ้อน ซึ่งซ่อนอยู่ภายในโลกสองใบ แสดงถึงความวุ่นวายของโลกในปัจจุบัน แต่ถึงจะมีความหมายที่ยุ่งเหยิงขนาดนี้ ก็ยังมีคนอารมณ์ขันชอบไปหมุนเล่น เพราะเพียงใช้มือหมุนครั้งเดียว ก็สามารถยืนดูเจ้าทรงกลมนี้หมุนตัวเองต่อได้อีก ยี่สิบ นาทีอย่างน่าอัศจรรย์ แหม ก็บันเทิงไปอีกแบบนะคะ จดหมายรักของพระเจ้าเฮนรี่ที่แปด มาถึงความหวานระดับตำนานที่เป็นความลับกันสุดๆ อย่างจดหมายรักของพระเจ้าเฮนรี่ที่แปด ซึ่งเขียนให้แอนโบลีน หญิงสาวที่พระองค์ทรงหลงใหลสุดฤทธิ์ จนนำไปสู่การขอหย่าร้างกับแคทเธอรีนแห่งอารากอน ซึ่งคำร้องขอหย่าร้างได้รับการสนับสนุนจากนักบวช แปดสิบห้า ท่าน แต่สมเด็จพระสันตะปาปาทรงปฏิเสธ โดยกล่าวว่าการกระทำเช่นนี้เป็นภัยคุกคามต่อคริสตจักรคาทอลิก แต่พระเจ้าเฮนรี่ที่แปดก็ไม่สนใจ ทรงตั้งนิกายใหม่ขึ้นเอง จะได้หย่าโดยไม่ต้องขอความเห็นชอบจากใคร ยอมแม้กระทั่งเปลี่ยนศาสนาบนเกาะอังกฤษทั้งเกาะ เพื่อให้ได้อยู่กับสาวที่ตนรัก ปัจจุบันจดหมายรักทั้ง สิบเจ็ด ฉบับ ถูกเก็บไว้เป็นอย่างดีในหอจดหมายเหตุ Vatican ถือเป็นหลักฐานของความคลั่งรักที่แท้จริงเลยล่ะ พระสันตะปาปาอายุน้อยที่สุดในโลก นครรัฐ Vatican มีสมเด็จพระสันตะปาปาเป็นประมุขและผู้ปกครองชาวคาทอลิกทั่วโลก ซึ่งส่วนมากผู้ที่ได้รับตำแหน่งสูงสุดนี้จะมีอายุประมาณ หกสิบ ปี แต่ก็ได้มีการขุดค้นประวัติศาสตร์ว่าใครกันแน่เป็นประมุขที่อายุน้อยที่สุด กล่าวกันว่าน่าจะเป็นสมเด็จพระสันตะปาปาเบเนดิกต์ที่เก้า โดยมีอายุเพียง สิบแปด ปีเมื่อเข้ารับตำแหน่ง แต่ความเซอร์ไพรส์มีมากกว่า เมื่อวงในซุบซิบกันว่าที่จริงท่านมีอายุราวๆ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ปีเท่านั้น และเมื่อรวบรวมหลักฐานความเป็นไปได้ก็ทำให้หลายคนเชื่อกันว่าน่าจะเป็นตามที่เล่าลือกันมาจริง ถึงอย่างนั้นท่านก็ไม่ได้ดำรงตำแหน่งอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากความสั่นคลอนทางการเมือง ขณะที่หลายคนอ้างเรื่องความประพฤติเข้าๆออกๆในตำแหน่งถึงสามครั้ง แม้กระทั่งวาระสุดท้ายของชีวิตก็ยังคลุมเครือจนถึงทุกวันนี้เลยล่ะค่ะ พระธาตุของนักบุญเซนต์ปีเตอร์ ถือเป็นเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่เลยทีเดียว เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า พบกระดูกเก้าชิ้นแยกกันอยู่ใต้มหาวิหารเซนต์ปีเตอร์ ซึ่งเป็นโบสถ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก และอ้างว่านี่คือพระธาตุของนักบุญเซนต์ปีเตอร์ หรือนักบุญเปโตร จนกระทั่งปี สองพันสิบสาม สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสได้นำพระธาตุออกมาเผยแพร่ต่อสาธารณชนเป็นบุญตา อีกทั้งยังเป็นเครื่องรวมใจชาวคาทอลิกสู่ความสามัคคี แต่จากนั้นก็เก็บพระธาตุล็อกไว้ไม่เอาออกมาอีกเลย แม้นักวิชาการจะขอนำไปตรวจสอบก็ไม่ได้รับอนุญาต โดยทางคริสตจักรอ้างว่าอาจไปรบกวนความสงบสุขของสุสานเซนต์ปีเตอร์ และทำให้บ้านเมืองวุ่นวายตามคำสาปที่มีมากว่าพันปี ทำให้บรรดานักวิจัยต่างพากันสงสัยว่ามี something ใดๆไว้หรือเปล่า แล้วคุณล่ะ คิดว่ามีเบื้องหลังอะไรซ่อนไว้ ลองคอมเมนต์บอกเรามาหน่อยสิคะ ไม่มีการประทับตาพาสปอร์ต ในเมืองเล็กๆบางแห่งของโลก มักไม่ประทับตาบนพาสปอร์ตให้ แต่ถ้ามาที่ Vatican อาจเซ็งเป็ดได้ เพราะจะไม่ได้รับการประทับตาบนพาสปอร์ตไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้น ดังนั้นหากมาจากกรุงโรมก็ไม่จำเป็นต้องพกพาสปอร์ตก็ได้ ดูเหมือนจะเป็นข้อดี แต่ใครที่เป็นสายท่องเที่ยวชอบสะสมตาประทับก็คงขัดใจ เนื่องจากนครรัฐ Vatican เป็นเมืองแห่งศาสนา จึงมอบตาประทับให้แก่นักบวชหรือผู้แสวงบุญ ซึ่งจะมีหนังสือเดินทางเฉพาะกลุ่มเท่านั้น ดังนั้นหากต้องการตาประทับจริงๆ อาจต้องไปบวชก่อน ซึ่งเราก็คงไม่ต้องทำขนาดนั้นก็ได้มั้ง แค่เที่ยวชมตัวเมืองถ่ายภาพมาลงโซเชียล แค่นี้เพื่อนๆก็รู้ว่ามาถึง Vatican แล้วจ้า
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ